ทุนการสร้างโรงเรียน การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆนะครับ จนกระทั่งได้รับรางวัลกินรีทองคำอันเป็นที่ประจักษ์นะครับ อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะครับ ส่วนในกิจการที่ท่านเปิดไร่รุ่งเรืองกิจจาของขวัญคาเฟ่เนี่ย ทราบจากท่านนายอำเภอ นะครับว่า ท่านก็จะให้ชาวบ้านนะครับเข้ามาร่วมแบ่งปันโดยการ จัดบูธเอาของดีของอำเภอดอนตาลเนี่ยมาจำหน่ายจ่ายแจกจำหน่ายนะครับไม่ได้จ่ายแจก มาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอชื่นชม เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเราก็ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสังคมธุรกิจของเราก็จะเข้มแข็งนะครับ เพราะว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวมาสินค้ามี ไม่เพียงพอมีไม่หลากหลายนักท่องก็ไม่ได้ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ ที่พิธีกรน่าจะพูดเพลินไปหน่อยบอกว่าช่วงแรกก็ให้ขาย
ปันให้กับประชาชนในอำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ช่วยเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว เข้ามาในเขตอำเภอดอนตาล โดย มีไร่ดอกไม้ ไร่สตรอเบอรี่ และในอนาคตจะมีสวนเกษตร สวนผลไม้เป็นต้น บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ได้กล่าวเปิดไร่รุ่งเรืองกิจจาและของขวัญคาเฟ่ และของขวัญคาเฟ่ ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิด ไร่รุ่งเรืองกิจจาและของขวัญคาเฟ่ในวันนี้ ไร่รุ่งเรืองกิจจาก่อเกิดจากบริษัท พี เค ดี สยามเซอร์วิสจำกัด ที่ได้ดำเนินธุรกิจมา กว่า เจ็ด ปี ซึ่งบริษัทได้ช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด อาทิเช่น การแจกถุงยังชีพ ช่วยเหลือประชาชนประสบภัยน้ำท่วมทุกๆปี การมอบทุนการศึกษา การมอบจักรยานให้แก่เด็กนักเรียนในหลายๆโรงเรียน การสร้างบ้านให้น้องนักเรียน ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ บริษัท